สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้กลับมาเจอกับข่อยตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วเนาะจ้าทุกคนจ้า เออ สามีก็บ่อยู่บ้านเนี่ยทุกคนจ้า เออข่อยก็เลยสิมาเว้าเอ่อ เรื่องผู้ผัวเมียสู่ทุกคนฟังเนาะจ้าทุกคนจ้า เออว่าเนี่ยมันเกิดปัญหาอิหยังแหน่ระหว่างทางณตอนนี้เนาะจ้าทุกคนจ้า เออ แล้วมีพี่คนหนึ่งถามว่าบ่ไปเก็บเห็ดบ่เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เอ่อ เห็ดตอนนี้ก็คือสิเน่าอิหยังเบิดแล้วจ้าทุกคนจ้า เพราะว่าฝนตกทุกมื้อทุกมื้อเลยจ้ะ แล้วข้อยก็อยากไปอยู่จ้า แต่ว่าบ่มีคนพาไปเนาะ มันยากนำคนพาไปนี่ล่ะ เก็บเห็ดก็ได้เนาะ เออ ก็ลำบากก็ยากจ้ะทุกคนจ้า ญ้อนบ่มีคนพาไปนี่ล่ะ เก็บเห็ดอะนะจ้า เออ ก็ ก็บ่รู้ว่าสิได้ไปเก็บหรือเปล่าเนาะทุกคนจ้า เออ ก็ ข้อยเนี่ยเคยบอกกับสามีไปว่า เธอรู้บ่ ข้อยว่าจั่งซี้นะ เธอรู้บ่ เวลาเธออยู่บ้านเนี่ย ฉันเนี่ยรู้สึกคือจั่งฉันอยู่คนเดียวตลอด คือจั่งแบบว่าบ่มีเธออยู่จั่งซี้นะ เออ ข้อยก็บอกไปจั่งซี้แหล้วเนาะ มันก็ มันก็แม่นอีหลีเดะทุกคนจ๋า เวลาเพิ่นอยู่บ้านเนี่ย เพิ่นก็สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เออ ข้อยก็ ข้อยก็อยู่ของข้อยจั่งซี้นะจ๊ะ แบบว่า เอ่อ ต่างคนต่างอยู่เนี่ย คือจั่งแบบ คือจั่งเพิ่นนั่น คือจั่งข้อยนี่ไร้ตัวตนใน ในสายตาเพิ่นจั่งซี้นะ เออ เว้าง่ายง่ายเออ เพิ่นอยากเฮ็ดหยังเพิ่นก็เฮ็ดไป ข้อยก็ อยากไปไสก็บ่ได้ไปจ้ะทุกคนจ๋า แค่ว่า พาไปย่างทาวน์แหน่จักหน่อยในเมืองซี้นะ ในเมืองก็เมืองข้อยก็บ่ได้ใหญ่ดอก เมืองก็น้อยน้อยเนี่ย ทาวน์น้อยน้อยหนึ่ง เออ พาไปย่างแหน่แบบว่า ไคกว่าสิแบบว่า เอ่อ อดอู้อยู่แต่ในบ้านจั่งซี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า โอ๊ย ฉันบ่ไปดอกเพิ่นว่า ฉันขี้เกียจข้อยว่า นี่ล่ะมันก็เลยเฮ็ดให้ฉันรู้สึกว่า คือจั่งฉันเนี่ยบ่มีเธออยู่เลยข้อยว่าจั่งซี้นะ ชวนไปไสก็บ่ไปข้อยว่าจั่งซี้นะ เธออยากเฮ็ดหยังเธอก็เฮ็ด แต่ว่าฉันเนี่ยอยากเฮ็ดหยังฉันก็ต้องรอเธอก่อนข้อยว่าจั่งซี้นะ เออ แล้วแต่อารมณ์เธออีกว่าเธอสิไปหรือบ่ไปจั่งซี้นะ เออ ข้อยก็เว้าตรงตรงข้อยก็เว้าแบบสับๆเลยจั่งซี้นะทุกคน มันก็แม่นอีหลีเดะ สามีข้อยเป็นจั่งซี้ เออ นางก็มื้อนี้นางคือกัน นางก็สิ ข้อยตื่นก่อนเนาะ เพิ่นก็บอกว่า เอ้อ เธอสิกินหยังมื้อนี้ เธอสิกินนี่บ่ ข้อยว่าบ่ ข้อยว่าจั่งซี้นะ ข้อยก็ว่าบ่ เธออยากเฮ็ด เธออยากกินหยังเธอก็เฮ็ดไปโลด ข้อยว่าจั่งซี้ ฉันบ่กิน ข้อยว่าจั่งซี้นะ เออ ปกติแล้วเพิ่นสิเฮ็ดอาหารเช้านะ เวลา เอ่อ วันหยุดจั่งซี้นะทุกคนจ๋ามื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะ เออ เพิ่นสิเฮ็ดอาหาร เฮ็ดอาหารเช้าของเพิ่นอยู่แล้วนะ เพิ่นก็สิถามข้อยว่าเธอสิกิน เธอสิกินนี่บ่ เธอสิกินนั่นบ่ ข้อยว่าบ่ ข้อยว่าจั่งซี้ เธออยากกินหยัง เธอก็เฮ็ดกินแต่ของเธอ เธอบ่ต้องเฮ็ดเพื่อฉัน ข้อยว่าจั่งซี้นะ ข้อยก็เว้าแบบห้วนๆนะจ้ะทุกคนจ๋า เออ เนี่ย ความเป็นผัวเป็นเมียถ้าอยู่นำกันแล้วรู้สึกว่า เจ้าของนี่อยู่โดดเดี่ยวเนาะทุกคนจ๋า จักสิแต่งงานมาเพื่อหยังเนาะ จักสิมีคู่ชีวิตเฮ็ดหยังบ่จ้ะทุกคนจ๋า ถ้าอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดผู้เดียวจั่งซี้นะ แม่นบ่ทุกคน เออ ลางเทื่อแบบว่าหงุดหงิดเดะจ้ะทุกคนจ๋า เนี่ยมื้อนี้ข้อยก็รู้สึกว่า ปวดหัวข้างหนึ่งอะ สงสัยสิเครียด สงสัยสิเครียดจ้ะทุกคนจ๋า ก็เลยแบบว่า ปวดหัวข้างหนึ่งแล้วมาเจอสภาพแบบว่า ฝนตกทุกมื้ออะทุกคนจ๋า มาแต่บ่ายมาเนี่ย บ่ายโมงบ่ายสองมาเนี่ย ฝนตกมาแล้วจั่งซี้นะ อากาศก็อึมครึม ฟ้าก็มืด มืดฟ้ามัวดินน่ะ เฮ็ดให้แบบว่าแฮ่งใจนี่ เศร้าหมองไปอีก แฮ่งแต่คิดนำสามีเป็นแบบนี้ แฮ่งแต่เฮ็ดให้แบบว่าใจเอ่อ เศร้าหมองไปอีกนะจ๊ะทุกคนจ๋า เออ เนี่ย ตอนนี้นางก็บ่อยู่บ้านนะจ๊ะ นางเอ่อ ไปเอ่อจ่ายตลาด นางก็ถามข้อยแล้วว่า เธอสิไปจ่ายตลาดนำฉันบ่ ข้อยว่าบ่ ข้อยว่า เธออยากเฮ็ดหยังเธอเฮ็ดไปผู้เดียวโลด ข้อยว่าจั่งซี้นะ <laughs> เว้าแบบสูนๆแหน่จักหน่อยนะ มันก็แม่นความข้อยเว้าอีหลีเด้อจ้ะทุกคน อยู่บ้านกับผัวเหมือนอยู่คนเดียวอะทุกคนจ๋า เออ เวลานางไปเฮ็ดงานก็คือกันกลับมาก็คือจั่งบ่ได้คุยกันน่ะ นางก็ไปของนาง ข้อยก็อยู่ของข้อยจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เออ มันก็เลยรู้สึกว่ามันขาด เอ่อ ขาดหม้องนี้ไปนะจ๊ะทุกคน เออ ข้อยก็จักสิเฮ็ดจั่งใดนะทุกคนจ๋า เออ ตอนนี้ก็นั่งเครียด <laughs> ปวดหัวไปเนาะทุกคนจ๋า เออ พอเวลาแบบว่า เนี่ย อันนี้สำคัญเลยทุกคนจ๋า นี่ข้อยตอกย้ำตลอด เอ่อ เวลาแบบว่าทะเลาะกันนะจ๊ะทุกคนจ๋า นี่ อันนี้ เวลาทะเลาะกันนะ นางสิบอกว่ายามใดเธอสิไปจากบ้านนี่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า ฮู้บ่ ฮู้บ่ทุกคนว่าข้อยตอบจั่งใด ข้อยตอบว่า ฉันสิไปต่อเมื่อเธอขายบ้านหลังนี้ ข้อยว่า แล้วก็แบ่งเงินให้ฉัน ข้อยว่าจั่งซี้เด้อจ้ะทุกคนจ๋า เนี่ย แทงมาข้อยแทงกลับจั่งซี้นะ มันจึงสิสมน้ำสมเนื้อจั่งซี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า เออ ข้อยบ่แม่นว่าข้อยสิยอมสามีเดะ ข้อยกัดมาข้อยก็กัดกลับเดะจ้ะทุกคนจ๋า เออ ข้อยก็บอกว่าเธอก็ขายบ้านหลังนี้ติล่ะ ก็แบ่งเงินฉัน ฉันว่าฉันสิไป ข้อยว่าจั่งซี้นะ เออ ฉันบ่อยู่ดอก ถ้าเธอขายบ้านหลังนี้ ข้อยว่า ก็ขายติล่ะ ข้อยว่า เอาเงินมาให้ฉัน ข้อยว่าจั่งซี้ เท่านั้นเท่านี้ ข้อยก็บอกไปจั่งซี้นะ เออ ข่อยก็ ข่อยก็ว่าแบบซีเรียสว่าแบบจริงจังนะจ๊ะทุกคนจ๋าเออด้วยความที่ เนี่ยเวลาทะเลาะกันเนี่ยจะเป็นแนวนี้ไม่ได้ยามใดเธอสิ ออกไปเอ่อ จากบงจากบ้านฉันอันนี้ก็คือเท้าความมาตลอดเนาะที่แบบว่า มีปัญหากันเวลามีปัญหากันหรือว่าเวลาทะเลาะกันนะน่าจะทุกคนเนี่ยสามีข่อยสิประมาณนี้เพราะว่านิสัยข่อยก็คือถ้าข่อยเครียดข่อยโมโหหรือว่าข่อยสูนนี่ข่อยสิบ่เว้า เออข่อยสิบ่เว้านำสามีแบบว่าเห็นหน้าสามีแบบว่าเบื่อเห็นหน้าสามีแล้วเครียดจังซี้นะจ๊ะทุกคนจ๋าเออ เนี่ยล่ะมันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าอาจจะเป็นส่วนนี้นะมันก็เลยแบบว่ามีปัญหามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจังซี้นะทุกคนจ๋าเออนางก็สิรู้โตนางอยู่ดอกจ้าทุกคน ว่านางเฮ็ดอิหยังจั่งซี้นะเพราะว่าก่อนหน้านี้ป้าข่อยเพิ่นเคยบอกแล้วว่าเธอบ่ได้อยู่โตคนเดียวเดะเพิ่นว่าเธอมีเมียแล้วเธอสิเอ่อสิไปปั่นจักรยาน สองสาม ชั่วโมงเธอสิ ไปนั่นไปนี่คนเดียวมันบ่แม่นแล้วเธอต้องหยุดปั่นจักรยานได้แล้วจั่งซี้นะป้า ป้าที่ข้อยเคยไปหานะเพิ่นก็เว้าแนวนี้เดะทุกคนจ๋าเออ จ่มอยู่นั่นล่ะไปปั่นจักรยานก็ได้จ่มว่าเมื่อยเมื่อยนั่นเมื่อยนี่จักไผบอกให้ไปปั่นจั่งซี้นะจ๊ะทุกคนจ๋าเออไปยงไปยิมที่ร้านบ่จ้าทุกคนอยู่ยิมก็มีเอ่อจักรยงจักรยานให้ปั่นอยู่จั่งซี้นะจ๊ะทุกคนจ๋าแต่เนี่ยไปปั่น สองสาม ชั่วโมงกว่าสิกลับมาบ้านแล้วก็มาจ่มเมื่อยลางเทื่อข้อยก็รำคาญนะจ๊ะทุกคนจ๋า เออของขี้ข้อยรำคาญข้อยขี้คร้านฟังจั่งซี้นะ จักสิจ่มเฮ็ดหยังจั่งซี้เจ้าของอยากไปเองบ่มีไผแบบว่า ให้ไปจั่งซี้นะเจ้าของอยากไปปั่นเองจั่งซี้นะเออ ก็มาจ่มนั่นจ่มนี่ให้ จ่มนั่นจ่มนี่ให้ข้อยฟังจั่งซี้ข้อยก็รำคาญนะทุกคนจ๋าเออ เนี่ยล่ะมันก็เลยเฮ็ดให้รู้สึกว่าโอ๊ย ชีวิตคู่มันคือเบื่อหน่ายแท้อิหยังจั่งซี้นะทุกคน เออเหมือนหนามเอ่อ ทิ่มตำเหมือนหนามปักนั่นน่ะเหมือนหนามปักมือเราเลยแบบ เอ่อบ่ออกจากเทื่อจั่งซี้นะจ๊ะทุกคนจ๋ามันก็เจ็บเจ็บอยู่นั่นล่ะจั่งซี้นะประมาณนี้ล่ะทุกคนชีวิตข้อยกับเอ่อ สามีนะตอนนี้นะโอ๊ยปวดหัวเว้าแล้วก็ได้จ้ะทุกคนจ๋าเออก็บ่จบบ่สิ้นเดะ อืม บ่จบบ่สิ้นดอกก็สิอยู่กันจั่งซี้ล่ะข้อยว่านะก็สิทนทุกข์ไปจั่งซี้ล่ะจ้ะทุกคนจ๋าเออในเมื่อมันหาความสุขบ่ได้เนาะ หลายคนก็บอกว่าโอ๊ยคือบ่หาผัวใหม่ ข้อยก็บ่รู้คือกันเดะคือบ่หาผัวใหม่คือสิทนอยู่เฮ็ดหยังจั่งซี้นะถ้าอยู่ถ้าอยู่แล้วมันบ่มีความสุขนี่ทุกคนจักสิทนอยู่เฮ็ดหยังจั่งซี้นะเออข้อยก็ตอบเจ้าของบ่ได้เองจั่งซี้นะหรือว่าเออ มันก็มีแบบว่าหลายๆเหตุหลายๆผลเนาะจ้ะทุกคนจ๋าเออก็มันก็เว้ายากอยู่เดะเนาะ การที่แบบว่าสิตัดสินใจแบบว่า ครั้งยิ่งใหญ่นะทุกคนถ้าแบบสิเลิกกันนี่มันต้องตัดสินใจเด็ดขาดมันต้องตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่นะจ๊ะทุกคนจ๋าเออ ก็เลยแบบว่าโอ๊ย เอาเป็นว่าก็เลยแบบเออต่างคนต่างอยู่เธออยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดฉันก็สิอยู่ของฉันฉัน ขนาดนี้ทุกคนจ๋า <laughs> ขนาดเอ่อ บ่เว้าหรือว่าเอ่อทะเลาะหรือว่าเถียงกันกับสามีนี่แต่ว่างานบ้านข้อยก็ยังเฮ็ดคือเก่าเด้อทุกคนจ๋างานบ้านอาหารก็เฮ็ดให้คือเก่าเด้จ้ะทุกคนจ๋าเนี่ยขนาดขนาดทะเลาะกันเด้ขนาดมีปัญหากันเด้เออแต่ว่า งานบ้านข้อยก็บ่เคยได้ขาดเด้ข้อยก็เฮ็ดอาหารไว้กินบ้านข้อยก็ทำความสะอาดโน่นนี่นั่น เรียบร้อยจั่งซี้นะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเขาสิเว้าเราได้จั่งซี้นะทุกคนเออ เนี่ยล่ะ ก็จักสิหาทางออกจั่งใดเด้อจ้ะทุกคนจ๋ากับนิสัยแบบว่า คือแม่นอยู่ต่างคนต่างแบบว่าโลกส่วนตัวสูงอะนะต่างคนต่างโลกส่วนตัวสูงบัดนี้ ต่างคนต่างบ่มักนั่นต่างคนต่างบ่มักนี่มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า มีปัญหาจ้ะทุกคนจ๋าเออ เนี่ยล่ะมันก็เลยเป็น หนาม เอ่อทิ่มตำแทงหัวใจอยู่ตลอดจั่งซี้นะเออถ้านางมีหยังที่มาจี้ๆข้อยนี่ข้อยก็บอกขายบ้าน ขายบ้านอย่างเดียวเดี๋ยวข้อยสิไปเองแล้วแบ่งเงินให้ฉันฉันสิได้ไปเอ่อตั้งต้นเริ่มชีวิตใหม่ข้อยว่าจั่งซี้นะฉันจะได้มีเงิน เออข้อยว่าจั่งซี้นะ ขายบ้านหลังนี้ข้อยว่าแบ่งเงินกันคนละครึ่งข้อยว่าจั่งซี้นะ ข้อยก็สิได้ออกไปมีชีวิตใหม่ โน่นนี่นั่นเธอก็ไปมีชีวิตใหม่ข้อยว่าจั่งซี้นะเวลาทะเลาะเวลาเถียงกันจั่งซี้นะแต่ทุกคนจะตกลงกันบ่ได้ข้อยบอกว่าขายบ้านข้อยว่าจั่งซี้นะเออตลกบ่จ้ะทุกคนจ๋ามีไผสิตลกคือข้อยบ่แบบว่าเนี่ยล่ะมันจึงแบบว่าสมน้ำสมเนื้อเขาจี้เข้ามาเราก็จี้เข้าไปจั่งซี้นะจ้ะทุกคนจ๋าเออมันถึงสิอยู่นำกันรอดนะข้อยคิดว่านะคิดว่าสิอยู่นำกันรอดนี่ก็คือ แค่ข้อยคิดว่านะทุกคนจ๋าเออ ก็ ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลานะทุกคนจ๋าเออ เนี่ยล่ะชีวิตคู่ประมาณนี้ ถ้าทนได้ก็ทนถ้าบ่ได้ก็ต้องทนจั่งซี้นะทุกคนจ๋าเออในเมื่อเราก็เลือกบ่ได้จั่งซี้นะจักสิเอาจั่งใดบ่กล้าตัดสินใจเฮ็ดอิหยังมากมายจั่งซี้นะทุกคนจ๋าเออมันก็เลยเฮ็ดเนี่ย คาราคาซังเอ่อ อยู่แบบนี้จ้ะ ทุกคนจ๋า เออมื้อหนึ่งฮักมื้อหนึ่งซังมื้อหนึ่งเกลียดมื้ออื่นเอ่อดีมื้ออื่นเครียดกันจั่งซี้นะเนี่ยชีวิตคู่มันก็สิวนเวียนอยู่ประมาณนี้แหละทุกคนจ๋าเออโดยเฉพาะข้อยตอนนี้ก็ฮอร์โมนขึ้นๆลงๆพร้อมจั่งซี้นะร่างกายเอ่อ ฮอร์โมนแล่นพรวดพงพรวดพราดอารมณ์ก็บ่ค่อยดีปานใดจ้ะทุกคนจ๋าเออ ก็เอาเป็นว่าเนาะจ้ะทุกคนจ๋าคลิปนี้ข้อยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพจ้าโชคโชคมันหมานร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนจ้า ได้ยินเสียงตกแล้วจ้ะทุกคนจ๋าปอแปะปอแปะแล้วเนาะ อันนี้คอยคือเปิดไฟนะจ๊ะทุกคนจ๋ามันก็เลยแบบว่า อืมสว่างนะจ๊ะทุกคนจ๋าได้ยินเสียงตรงปอปงปอแปะแล้วจ้ะทุกคนจ๋าโอเคจ้ะคอยไปแล้วจ้า บ๊ายบาย